สวัสดีค่ะทุกๆคนคุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ คุยสบายในคลิปนี้เรามีอัปเดตแบบฟอร์มใหม่จากทาง USCIS สี่ แบบฟอร์มสำคัญที่คนไทยใช้กันบ่อย ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ อัปเดตนี้มีอัปเดต สี่ แบบฟอร์มนะคะ อัปเดตสำคัญ สี่ แบบฟอร์มจากทาง USCIS เมื่อเดือนที่แล้วที่เกิดขึ้นนะคะ ใบสมัคร สี่ แบบฟอร์มที่เกิดขึ้น ใบสมัครใบแรกนะคะ ก็คือใบสมัครแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามหนึ่ง ทุกคนที่จะเดินทางออกนอกประเทศ ในขณะที่ยังยื่นเรื่องใบเขียวอยู่จะต้องใช้นะคะ ก็คือเป็นใบสมัครแบบฟอร์มขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศ ใบสมัครที่สอง ใครๆก็ต้องการนะคะ ใบสมัครแบบฟอร์มขอใบอนุญาตทำงานใบสมัครที่สามนะคะ แบบฟอร์ม ไอ แปดสองหนึ่ง ดี นะคะ คือใบสมัครขอ DACA หรือขอต่ออายุ DACA และใบสมัครแบบฟอร์มที่สี่ คือใบสมัคร เอ็น สี่ร้อย นะคะ เอ็น สี่ร้อย คือใบสมัครแบบฟอร์มสมัครสอบ Citizen สำหรับคนที่ เอ๊ะ แปดสองหนึ่ง ดี DACA คืออะไรนะคะ เราเคยอธิบายเรื่องของ DACA ไปแล้วนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ หน้าปกเป็นแบบนี้ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สามารถไปตามฟังกันได้ ส่วนวิธีการดูเวอร์ชันของแบบฟอร์มนะคะ มีตัวอย่างให้ดูด้วยว่าเราดูกันที่ไหน ลักษณะการดูเวอร์ชันของแบบฟอร์มดูกันที่มุมล่างซ้ายนะคะ สามารถดูได้นะคะ แล้วก็เราได้เคยอธิบายวิธีการดูเวอร์ชันของแบบฟอร์มนั้น เราอธิบายอย่างละเอียดเลยนะคะ ตอนที่เราทำคลิปเกี่ยวกับการใช้เวอร์ชันใหม่ในการสมัครใบเขียว เพราะเป็นใบสมัครที่สำคัญ เราก็เลยเลือกที่จะมาทำใบสมัครนี้นะคะ วิธีการดูเวอร์ชันแบบฟอร์มของ USCIS นะคะ เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ มีลิงก์ด้วยไปตามดูกันได้ถ้ายังไม่ไม่แน่ใจนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องเวอร์ชันของใบสมัครของ USCIS นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามันเลยวันที่เลยเวอร์ชันที่ USCIS จะรับแล้วเนี่ยเขาคือไม่รับเลยก็คือเขา ส่งไปก็คือเด้งกลับมาเลยนะคะ ทีนี้ใบสมัครที่มันส่งไปแล้วเด้งกลับมาเนี่ย ถ้าคุณไม่มี deadline อะไรที่จะต้องกังวลที่เป็นความเป็นความตายเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องที่น่ารำคาญใจ หงุดหงิดใจ เสียเงินค่าส่งนะคะ เสียเวลานะคะ แล้วก็ ไม่ได้ถูกความเสียหายอะไร แต่ว่าสำหรับเคสที่มี deadline มีกำหนดระยะเวลาที่จะส่งผลสำคัญนั้นเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ส่งผลถึงสถานะ Immigration ของตัวเองทีเดียวนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะคะ อย่างคนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย deadline ที่จำกัด และจะต้องส่งใบสมัครไปก่อน deadline วันนั้นที่ตัวเองได้รับอนุญาตให้อยู่ภายในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ หรือในกรณีของคนที่ต้องต่อสถานะ จะต้องต่อก่อนวันที่เขาหมดอายุนะคะ ก่อนวันที่หมดอายุ อันนั้นคือ USCIS ต้องได้รับ ก่อนวันที่หมดอายุจริงๆ ไม่งั้นคือสถานะหลุดนะคะอันสิ่งเหล่านี้ก็คือถือเป็นเรื่องของความสำคัญในการดูเวอร์ชันของแบบฟอร์มนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้วิธีการดูก็ไปดูคลิปที่เราได้ทำไว้ให้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วย และอย่าลืมกดติดตามเราที่ Facebook Twitter และ ไอ จี ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ